เขามาบอกอีหยังครับ
ทุกอย่าง
ไผไผมาบอกครับ
เราว่าพระอินทร์พุ่น
อืม
เราก็ว่า เราเกิด เราบอกไปทุกอย่างว่า
เดี๋ยวผมไปเบิ่งให้ อืม
เราก็เว้าดีๆ
แล้วแกมีโรคประจำตัวอะไรไหมหรือว่าแกเครียดเรื่องอะไรไหม
เว้าเรื่องเครียดก็เครียดแต่เรื่องเก่าๆนั่นแหละ
ครับ
อืม เรื่องเก่าๆของเรานั่นแหละ
แล้วตอนเห็นเนี่ยตอนตอนกี่โมงอะตอนเห็นศพแก
วางเกตโมงนี่แหละ
อืมแล้วแล้วช่วงเย็นเมื่อวานได้คุยอะไรกันไหมครับกับคุณยาย
บ่ต้องบ่แม่นยายมาตอนประมาณสามโมง
สามโมงเมื่อวานใช่ไหม
เออสามโมงเพิ่นสิทำวัดนะ
ครับ
ก็เลยโทรให้น้องนี่มาหามือ
ครับ
สิตั้งบุญคุณเฮียน เราก็รับอยู่ก็เขียนบอกว่าวันที่สิบหกจะตั้งบุญคุณเฮียนให้ไปสวดมนต์ตอนแรกสิบเจ็ดตักบาตรก็เว้ายิ้มเปื่อยๆกันอยู่ ก็บอกว่า มื้อนี้มันสิบสี่บ่ละเพิ่นว่าสิจ้าสิบสี่เหมือนมือเหมือนเว้นแหละก็เว้ากันอยู่ตอนบ่ายสามโมง คอยกับไปเฮียน เพิ่นก็ทำวัด เพิ่นให้ลูกน้องเพิ่นน่ะทำก่อนเพิ่นก็มาทำผู้เดียว
ก็คือบ่ได้เราแกก็ไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรใช่ไหมครับ
บ่ก็บ่ได้เห็นว่าหยัง
อืม
แต่ว่าความ ความเว้าของเราเนี่ย เราก็ว่าจะจังซี่เลย เขามาสวดมนต์ในหูเขามาบอก ทางเลี้ยวทางนี้เลี้ยวไปทางนี้
บอก
ท่องมาท่อง
มีร่องรอยการพัดลมก็ยังติดอยู่
ท่อง เขาไปเบิ่งพัดลมยังติดอยู่ตำรวจเพื่อนให้ญาติเขาไป พัดลมยังติดอยู่
ค่ะค่ะ
ไปไปหาให้ไปหานั่ง ให้ไปหากุญแจตัวอื่นมาล็อกแล้วก็เป็นพยานกัน
กุญแจตัวอื่นที่ที่ไม่มีคนมีกุญแจแล้วกุญแจถือไว้กับใครที่
แต่ว่าถ้าล็อกห้องไหนตัวไหนให้ไปห้องนั้นเราก็ถือร่วมกัน
เอาตัวนี้เราไว้
เอาตัวนี้
ด้วยแล้วของก็มีเรื่องของญาติ
ก็คือล็อกห้องไว้ก่อนนี่ตู้นี่ตู้เซฟ
ฟังเขาผุนนะมึงมาง่วง
ไม่รู้ว่ามีอะไรมีค่าทรัพย์สินมีค่ายังไงก็ต้องล็อกไว้ก่อน เออนั่นแหละครับแล้วก็ ผมล็อกห้องล็อกยัง
พัดลมเปิดไปอยู่พัดลมก็ติดอยู่
ต้องเปิดไป
ไม่เห็นเครียดไม่เห็นจะพูดอะไร
ปกติเนี่ยลงมาบิณฑบาตมาฉันอะไรก็ปกติใช่ไหมครับ
ฉันด้วยกันปกติ
แต่ทุกวัน
พอบิณฑบาตเสร็จแล้วก็ บางทีท่านก็มานั่งรอห้อง
แล้วก่อนที่ท่านจะมาเสียชีวิตเนี่ยเคยพูดอะไรกับอาจารย์ไหมบ้างครับ
พูดพูด
พูดพูดอะไรครับ
พูดปกติ ก็ไปทำวัดด้วย
อืม
ตอนเย็นก็ทำวัดด้วยกัน
แล้วแล้วได้พูดอะไรเป็นลางบ้างไหม
โอ้พูดลางเหรอเห็นท่านว่ามีมีเทวดามามาสวดมนต์ให้ฟังว่าอย่างนี้ เพราะนั้นแหละ ที่ที่ที่เห็นนะที่สังเกตดูนะ
อืม
แล้วก็ เวลาท่านจะให้พรท่านต้องขออนุญาตทางนี้ก่อน ขออนุญาตเทวดา ท่านนี้ก่อนท่านก็ให้พร เท่านั้นแหละ ที่ที่เห็น ไม่รู้เลย เป็นพรเท่านั้นละ
เทวดามาสวดมนต์ให้ฟัง
เดินพร แล้วจะทำอะไรก็ขออนุญาตก่อน
อืม
จะให้พรโยม ขออนุญาต
อืมครับ
ทางนี้ก่อน
โอเคครับ